อ่ะก็ในหัวข้อเรื่องแสงเชิงฟิสิกส์นะครับ ในเรื่องเนี้ยครับ อ่ะมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเอ่อเลี้ยวเบนกับแทรกสอดนะครับ เลี้ยวเบนนะครับกับแทรกสอด อ่ะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามเรื่องเอ้ยเออถูกแล้วแบ่งเป็นสามเรื่องนะเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่อง สลิตคู่นะครับ อ่าเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องสลิตเดี่ยว แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยครับเขาเรียกว่าเรื่อง grating นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจดลงไปได้เลยนะครับ ในเรื่องที่เราเรียนเรื่องคลื่นกลมีคำถามข้อไหนไหมครับ
อืมมีค่ะแต่ว่ามันมีคลื่นนิ่งอะค่ะ คลื่นนิ่ง
อ๋อโอเคพี่ยังไม่ได้สอนเรื่องคลื่นนิ่งนี่หว่า เออเดี๋ยวนะตึ๊ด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  อืมเอางี้เดี๋ยวพี่ขอเป็นท้ายชั่วโมงแล้วกันโอเคไหม เพราะว่าคลื่นนิ่งมันแป๊บเดียวจบครับเป็นขอเป็นสามสิบนาทีสุดท้ายแล้วกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจดเรื่องนี้ไปกัน
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับทีนี้เนี่ยหัวข้อแรกนะครับก็คือเป็นเรื่อง สลิตคู่นะครับอีกชื่อหนึ่งเนี่ยเขาเรียกมันว่า ช่องแคบคู่นะครับ อ่ะ อีกชื่อหนึ่งก็คือช่องแคบคู่นะครับโดยที่ช่องเนี่ยมันจะมีเป็นสองช่องแบบนี้ครับ อ่าแล้วมันก็จะมีคลื่นโอเคไหมครับเคลื่อนที่ผ่าน อันนี้ก็คือหน้าคลื่นโอเคไหมครับเคลื่อนที่ผ่านบริเวณช่องตรงนี้ครับช่องที่หนึ่งเนี่ยสัญลักษณ์ตัวย่อคือ เอส หนึ่ง ช่องที่สองเนี่ยสัญลักษณ์ตัวย่อคือ เอส สอง แล้วก็ระยะระหว่างช่องหนึ่งกับช่องสองเนี่ยก็คือเป็นตัว D เหมือนเดิมโอเคไหม สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอ คลื่นนะครับเคลื่อนที่ผ่านช่องที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นรูปแบบนี้โอเคไหมครับ แล้วช่องที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นรูปนี้เหมือนกัน แสดงว่าตรงนี้ครับมันจะเกิดการแทรกสอดกันถูกปะ อ่าเพราะว่าแหล่งกำเนิดคลื่นสองลูกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเราเอาฉากรับภาพมารับตรงนี้ครับ มันก็จะเกิดเป็นแถบเหมือนเดิมครับก็คือเป็น เอ ศูนย์ นะครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอเคไหมครับ อ่าแล้วก็ เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง แบบนี้เหมือนเดิม นะครับแล้วก็แนวสุดท้ายเนี่ยเป็นแนว เอ เอ็น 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 เนาะ
ค่ะ
นะครับ อ่า เอ เอ็น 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 นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจดตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับ
ช่องแถบคู่เหรอคะอืม
อ่า ช่องแคบคู่ครับ <laughs> นะครับอ่าเดี๋ยวลืมแจ้งนิดนึงครับก็ A เนี่ยนะครับเขาเรียกมันว่าแถบสว่างนะครับ
อืม
ปกติมันจะเรียกว่าปฏิบัติถูกไหมอันนี้จะเรียกว่าแถบสว่างส่วน N เนี่ยเขาเรียกมันว่าแถบมืด นะครับ อ่าแล้วก็ เอ ศูนย์ เนี่ยเขาเรียกว่าแถบสว่างกลาง นะครับอ่าแล้วก็ D ก็คือเป็นระยะห่างเนาะ ระยะห่างของช่องนะครับ ช่องแคบคู่ นะครับหน่วยก็เป็นเมตรเหมือนเดิมนะครับ อ่ะจดได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับผมทีนี้เนี่ยถัดมานะครับ เราจะทำการพิสูจน์สูตรนะครับ คือในรูปเนี่ยครับถ้าเป็นสูตรของแถบสว่างนะ อ่ะรูปมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ เป็น เอส หนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วก็ เอส สอง อ่าแล้วก็เป็นแถบ เอ ศูนย์ ถูกป่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นแถบ เอ เอ็น ตรงนี้ก็เป็นระยะห่าง D โอเคไหมครับ อ่าเขาจะเรียกตรงนี้ครับว่า x นะครับ เขาจะเรียกตรงนี้ว่า L นะครับถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรเนี่ย
รูปสามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยมมุมฉากถูกป่ะแล้วตรงนี้จะเป็นมุมเซตาโอเคไหม
มุมฉาก
อ่าซึ่งสูตรในที่มันมีองศาเนี่ยก็ยก จากสูตรเดิมมานะก็คือจาก b sin เซตาโอเคไหมครับ มีค่าเท่ากับ n lambda เนาะ อ่าแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเซตาเนี่ยมันจะมีค่าน้อยกว่าห้าองศา เหตุผลเพราะว่าเวลาแสงมันแทรกสอดครับมันจะเล็กมากๆโอเคไหม อ่ามันจะน้อยกว่าห้าองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า sin เซตาเนี่ยครับมันจะมีค่าประมาณ tan เซตา โอเคปะ เพราะนั้นเนี่ย tan เซตาเนี่ยมันมาจากสูตรเลยครับ ข้ามส่วนด้วย
ข้ามข้ามชิด
อ่าข้ามชิดนะเพราะนั้นเนี่ยข้ามของเซตาก็คือ x โอเคไหมครับ ชิดของเซตาก็เป็น L มันเลยเป็นที่มาของสูตร dx ส่วน L เท่ากับ n lambda โอเค
ค่ะ
อ่านะครับเมื่อนะ x เนี่ยครับก็คือเป็น ระยะนะครับห่าง จาก เอ ศูนย์ นะครับ ถึง เอ เอ็น นะครับหน่วยก็เป็นเมตร นะแลมด้านี้รู้อยู่แล้วไหมแลมด้าคืออะไร
ลมด้าคือความยาวคลื่น
อ่า n คืออะไรครับ
N คือ
อ่า
เอ่อแนว
แถบอ่าถูกครับก็เป็นแถบสว่างใดๆโอเคป่ะถ้าเป็นเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ L เนี่ยเขาเรียกว่าระยะห่างจากแหล่งกำเนิดถึงฉากรับภาพนะครับ ระยะห่าง นะครับจาก แหล่งกำเนิด นะครับถึง ฉากรับภาพ โอเค อ่าหน่วยก็จะเป็นเมตรนะครับ จดได้เลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับอ่ะทีนี้ถัดมาเนี่ยครับก็คือเป็นแถบมืดนะครับ อ่ะรูปก็จะคล้ายๆกันนะก็คือเป็น เอส หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอส สอง นะครับ ระยะห่างก็คือ D นะครับ เอ ศูนย์ แต่ว่าเปลี่ยนจาก เอ เอ็น เป็น L N N โอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็น x เนาะอันนี้ก็เป็น L อ่ะสูตรของแถบมืดเนี่ยก็จะกลายเป็น dx ส่วน L มีค่าเท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda โอเคไหม อ่ะซึ่ง n ในที่นี้ก็คือเป็นแถบมืดใดๆนะครับ อ่ะที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จดได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับโอเคทีนี้เนี่ยนะครับก็เรื่องนี้มันจะต้องรู้เรื่องคำอุปสรรคด้วยครับ อ่าเราจำเรื่องคำอุปสรรคได้ไหม
ไม่กะอะไรใช่ไหมคะ
ให้ให้ทวนไหม
ทวนก็ได้ค่ะหนูลืม
อ่าคำอุปสรรคนะครับ อ่าอันที่หนึ่งเนี่ยคือจิกะนะครับจิกะคือสิบกำลังเท่าไหร่ครับ
เก้าลบเก้า
อ่า สิบกำลังเก้านะโอเคป่ะ
ค่ะ
อันที่สองคือเมกะตัว
ค่ะ
M ใหญ่สิบกำลังเท่าไหร่ครับ
หก
อ่าอันที่สามคือกิโล
สามค่ะ
อ่าเยี่ยมครับนะ อันที่สี่คือเซนติ สิบกำลังเท่าไหร่ครับ
เป็นติ สอง
ลบสองลบสอง อ่าอันที่ห้าคือมิลลิ
ค่ะ สิบกำลังลบสาม
อ่าลบสามนะครับอันที่หกคือไมโคร
ไมโครสิบกำลังลบหกค่ะ
อ่าแล้วก็สุดท้ายคือนาโนนะครับ
อืมสิบกำลังลบเก้า
สิบกำลังลบเก้านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจดตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะ อ่ะโทษทีครับเมื่อกี้มันหลุด เราจดเสร็จปะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็น เรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะครับการเปลี่ยนหน่วยมันจะมีสองแบบแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแบบถอดออก ถอดออกเช่นสมมติว่าระยะทางสิบเซนติเมตรแปลงเป็นเมตรแบบเนี้ยอันนี้เราทำเป็นปะทำไง
อืมก็คูณ
อ่าถอดออกให้มาคูณโอเคไหมครับ
คูณด้วยสิบ ค่ะ
คูณด้วยสิบกำลังลบสองอันนี้ก็จะกลายเป็นเมตร โอเคไหมครับ อ่ากับแบบที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเติมเข้านะ แบบเติมเข้าเนี่ยให้เอามาหารนะครับเช่นสมมติว่าโจทย์ข้อนี้ครับเขาให้มาเป็นเมตรแต่อยากรู้ว่ามีค่าเท่ากับกี่นาโนเมตรแบบนี้ครับนาโนคือสิบกำลังเท่าไหร่เอ่ย
สิบกำลังลบเก้า
อ่าเราก็หารด้วยสิบกำลังลบเก้าโอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจดตรงนี้ลงไปเลยนะครับ